พี้ พี้ หันหน้ามาหาพ่อพี้ เลี้ยวมาพี้ เลี้ยวมาพี้ เลี้ยวติล่ะ เลี้ยว เลี้ยวออกมาพี้ เออ เออ มา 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 พี้ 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 เออ เลี้ยวไป เลี้ยวไป เลี้ยวไปติล่ะ พ่อถ่ายให้ ไปติล่ะ
ไปเลยลูก เก่งๆ เว้ย โอ้ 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 โอ้
มันสิตกไฮ่นาพี่ เลี้ยวมาทาง
แนมทาง แนมทาง แนมทาง
แนมทางหน้าพุ้น เบิ่งทางหน้าพุ้น เออ เนี่ย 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 เฮ็ดเล่นติล่ะ กดดีๆ มันบ่ไปบ่ เอาแบตเบิดบ่หำ <laughs> มันตายแล้ว แบตเบิดดิ ฮะ
มันตกหลุม
หึ เดี๋ยวมันตกหลุม เอาไป น้องอยู่ไปไส น้องอยู่ไปไส
แบกหญ้า
ไปเอาเฟียง
ไปเอาเฟียง
พี่ถ่ายพี้เด้อ พี่ถ่ายพี้เด้อ พี่ขอถ่ายอยู่พี้เด้อ พี่มาติล่ะ อ๋อ มันไปบ่ได้ลูก มันไฟบ่แฮง ถ่านเบิดล่ะ โอ้ มันติดตัวนี้ เฮ้ย กดมัน เออ น้องกดติล่ะ อย่าปล่อย กด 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 อย่าปล่อย อย่ากด กด เออ กดค้างไว้ ฮะ ยังกด
เฟียง
แก่เฟียง พอแล้ว เดี๋ยวพ่อบิ๊กเอาขึ้นรถให้บัดนี้ ถ่ายอยู่นี่ละ พ่อบิ๊กเอาขึ้นรถให้ ฮะ นี่เด้ พ่อบิ๊กเอาหม่องนี้ พอแล้ว พอแล้ว เอาหม่องนี้ละ เอาหม่องนี้ละ ฮะ อูดสิมาก่อน เดี๋ยวอูดสิตำดาก เอาน้องถ่ายบัดนี้ พ่อบิ๊กสิหอบ น้องถือไว้ บ่ต้องกดเด้อ ถือไว้ซื่อๆ ถือไว้ ถือมาหาพ่อบิ๊กพี้ บ่แม่น เห็นพ่อบิ๊กมัน ถือกล้องให้มันเห็นพ่อบิ๊กติล่ะ สั่นขึ้น เออ
ลงไป
เห็น
เห็น หนึ่ง สอง สาม มันบ่ถืก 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 มันบ่ถืกเว้ย เอาใส่รถตะกร้า
ใส่รถ เอาใส่รถ ไป ไป ขี่ไหม ขี่ไหม
เดี๋ยวก่อน
กดเลย กดเลย งั้นเลียนไปเลย กด เออ ไปเลย เบิ่งข้างหน้า เบิ่งข้างหน้า เบิ่งข้างหน้าพุ้น ไปจ้ะ กดไป มา ผมใครให้ เบิ่งรถ เบิ่งรถ ตกไฮ่นา ตกไฮ่นานั่น <laughs> จอดติล่ะ ถอย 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 กดบัดกด พอ เอาไป พอแล้ว พอแล้ว บ่แม่น เออ ทางหน้า ทางหน้า เลี้ยวออกมา เลี้ยวออกมา เลี้ยวออก เลี้ยวออก มันสิตกไฮ่นานั่น เลี้ยวออก อย่าเลี้ยวขึ้นไป มันบ่ไป มันถ่านอ่อนเหรอ เลี้ยวลงไปมันสิตกไฮ่นานั่น
ข้างนั้น ข้างนั้น ข้างนั้นละ
ไปติล่ะ พู้นไปเอาฟ้าวไปให้งัวแล้วแบตสิเบิด นี่ นี่เลี้ยวออกนี่ล่ะ น่ะ บ่ไปซ้ำเห็นบ่ กด กดตรงไปพุ้น ตรงไปพุ้น ตรงไปหามันนี่ เลี้ยวออกมาพี้ เลี้ยวมาหาพ่อพี้
เสียงให้งัวก่อนไปหนึ่ง
แล้วเด้อหวาน พอเด้อหวานเด้อ พอเด้อเด้อเด้อ พอแล้ว
พอแล้ว
แกะไปที่ไปให้มันไว้ เร่งเลย บ่พออย่างนี้มันค่ำแล้วหวาน พอแล้วมันหลายเลยดิ คนเก่งแล้วไป มาพ่อไปให้มันเองมา พ่อหอบก่อนเนาะ ไปขับไป ไป เร็ว
เลี้ยวมัน เลี้ยวมัน เออ เลี้ยวไปหางัว เดี๋ยวพี่ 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 เอ้า ถ่านเบิดละครับ ถ่านเบิดละ ตาย ถ่านเบิดซ้ำ ปิดไว้ ปิดไว้ก่อน ปิดไว้ก่อน ถ่านเบิด